ไอ้เหี้ยตำรวจขับหนี ตำรวจหนี
อะไรไอ้โค้ดไอ้สัตว์หนีไปไหนไอ้หนู อ้าวหนีไปไหนลงน้ำเหรอ
เรียกว่าน่ากินเลย อื้อหือหมูกรอบไอ้เหี้ย น่าจะกรอบสัตว์เลยไอ้เหี้ยรูปเนี้ย โอ้โหเน้นเน้นนุ่มๆกรอบกรอบกรอบเลยไอ้สัตว์ ยังไม่หยุดอีกไอ้เหี้ยคนโพสต์เนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ยสเต็กเนื้อ สเต็กหมูสเต็กเนื้อวะอื้อหือเป็นไฟรายสเต็กเนื้อ โอ้โหไอ้สัตว์มีอะไรอีกไหมที่แม่งน่ากินอ่ะ ยังอีกไอ้เหี้ยยังไม่หยุดอีกเอ้ายังอีก โอ้โหมาอีกแล้วไอ้สัตว์หมูกระทะไอ้เหี้ยโอ้โหเด็ดเด็ด
สรรหาโพสต์รูปมาแล้ว
โอ้ยหมูกระทะโอ้โหไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้จกเอารถกูไปเติมน้ำมันดิ สัตว์เอ้ยหิวเลยไอ้เหี้ย โอ้ยตีหมูกระทะโคตรน่าแดกเลยสัตว์
หมูเนาะ ไปดิ
จำได้ป่ะที่เขาค้ออ่ะ
จำได้ดิ
เหี้ยอย่างอร่อยเด็ดเด็ดกว่าร้านเชียงรายของมึงป่ะที่กูพามึงไปกินอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่เหรอไม่เท่าเหรอ ไม่เท่าเหรอ
ต้องเอาข่าวเพราะมันก็ ถามว่ามันอร่อยมันอร่อยกว่ามากเลยลุง ที่เชียงรายเทียบไม่ติด
จริงอ่ะ เป็นไง
แต่ ที่เชียงรายมันได้บรรยากาศหนาวไงแบบเดี๋ยวยืนยืนหนาวหนาวกันอ่ะ
อ๋อ อ่าอ่า get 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 get
ยืนปิ้งกันอ่ะ
ก็เหมือนที่เราไปเชียงรายไปกินกันข้างบนเขาอะเนาะ
ใช่ใช่
เออเว้ยแต่ไอ้เหี้ยนั้นหนาวหูชาเลยสัตว์
อันนั้นน่ะแบบยืนยืนปิ้งกันแบบ โอ้โห
มันดีด้วยเว้ยแม่งไม่มียุงเนาะไอ้เหี้ยตอนที่แม่งหนาวหนาวอะ
ใช่ไม่มีเลย
แต่ที่เราไปกินแม่งสู้กับยุงไงหน้าร้อน
ไม่มีเลย ใช่
แต่กูไปกินกันไม่แต่กู
ไม่หน้าหนาวก็ไม่มียุงยุงมันบินไม่ไหว
ไปแดกหน้าหนาวกับแต้วโอ้ยอย่างฟินเลยสัตว์
มันเมื่อย เหรอ
แต่น้ำซุปมันอร่อยนะ น้ำซุปน้ำจิ้ม
เออน้ำซุปอร่อยน้ำซุปอร่อยจริงอร่อยจริงอันเนี้ย
เอ อ
เหมือนใส่ผงชูรสแบบหมดห่อเลยอะห่อใหญ่อะ ก็ใส่อะแล้วเขาบอกว่าตุ๋นหมูอะไรเงี้ยไปไหนได้
<laughs> ไอ้เหี้ยแต่หมูนุ่มแม่งเด็ดจริงไอ้เหี้ยแต่หมดโคตรไวเลยสัตว์
มาเลยไปไปนะเอาขับรถมา เดี๋ยวนั่งไปที่บ้าน เดี๋ยวว่าขึ้นเครื่องพรุ่งนี้เลย
ไปไหน
แบบอยู่เขาค้อไง อยู่แต่เขาค้อกินหมูทะที่นั่นเลย
เอารถเตรียมไว้เอารถเตรียมไว้เผื่อไอ้แจ็คมา ให้ไอ้แจ็คมันขับคันนี้
มาแล้วล่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเข้ามาแล้ว
ขอบคุณ100 บิตด้วยครับกำลังใจเลยขอบคุณครับผมกำลังใจในการโอ้โหยี่ดูหมูชิ้นนี้ดิตีสัตว์น่าจะเคี้ยวกรุบกรุบกรุบอ่ะไอ้แจ็คR34เข้าได้ขึ้นเลย
ฝันว่าแตกตอนนี้ไอ้เซฟ
ผมไม่มีสบู่ผมต้อง
ใครอุ้มแทนไอ้พิงไอ้พิง
ไม่ได้
อีกแล้ว
ใครก็ได้อุ้มหน่อยดิเร็วไอ้เหี้ยไปเอามา34กูได้อยู่ไอ้มาดีไปไอ้เซิร์ก34
ไอ้ศพอยู่ไหนอ่ะ
ดูข้างในข้างในขอสบู่หน่อย
ไหนแล้ว
เดี๋ยวมานี่มา
โอ้วิ่งร้องเหนื่อยโอ้ทั้งวันทั้งคืนไม่เหนื่อย
โอ้ อุ้มเกมหมดไอ้เหี้ยรถโคตรแรงแต่เกมไอ้สัตว์รถแรงชิบหาย
เกม
รถมึงอ่ะดีรถมึงอ่ะดีว่ะ34กูอีกไอ้ควาย
ว่ามา
โอ้โห
ว่ามา
อย่างโง่ไอ้เหี้ยมีรถแรงแต่อย่างโง่ไอ้สัตว์โง่จัด
รถอย่างแรงอ่ะโดนจับไม่หยุด
พลาดดีกว่า
ขนาดไอ้เหี้ยแจ็คอุ้มยังไม่เกมเลย
เดี๋ยวรถเราจมน้ำ
โอ้โหมันไม่เหมือนกันนะลุง
ไปช่วยดิเอารถมึงไปช่วยดิพิง รถเพื่อนจมน้ำไอ้สัตว์เร็ว
ยังไงจมน้ำเลยเด็กโก้
เออไอ้เซิร์ฟมึงคืออะไรอ่ะ
รีบลงไปทำไมอ่ะ
ไป
ไม่เซิร์ฟคืออะไรอ่ะ
ไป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 
ในบ้าน
ลงละหนึ่งลงละหนึ่ง
ลุงขอเล่นก่อนลุง
ไม่คืออะไรวะ โอ้โหอย่าง
ได้ขนาดครับกดได้ขนาดครับพุ่งไม่ได้แล้วครับ
กดแดกก่อนดิปลดแดกศพก่อนแดกศพไปตะเกียบตลอดแดกศพไปปลดแดกก่อน
ศพโดนแดกเดี๋ยวปลดแดกศพก่อน
แดกศพอยู่ปลดแดกก่อน
ไม่เซิร์มขับรถเที่ยอะไรลงน้ำวะ
เออ
ศพอยู่ดิอ่ะ
เชื่ออะไรเนี่ยเซิร์
มันแรงลุงมันแรงเกินผมบังคับไม่อยู่
เชื่ออะไรเนี่ยไปนู่นเลยคันนู้นเลย
มึงไปเสียตังค์
คันฟ้านู่นเลย ไม่คันฟ้านู่นนี่ พอสนู่นดีกว่าเออ โห เว้ยขับรถลงทางกูกากเลยอ่ะ ต้องวิ่งไปเลยอ่ะ
ใครอะใครขับอ่ะ
เซิร์ฟ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอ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 ยเฮ้ยเฮียไม่ใส่เกาะไอ้สัตว์
เอ็มนายแทงลุงเอ็มนายแทงลุง
โอ้ย
เฮ้ยตี เฮ้ยมันเก็บหมดเลยเนี่ย
แรงจัด
แทงพี่เม้งพี่เม้ง
เอ็มนายไม่โคตรเอาเลย
ไอ้โดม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 
เชี่ยกูคิดว่ามีเกาะไอ้เฮียตะกี้เนี่ยเฮ้ยเอ็มนายมาแล้วเอ็มนายมาแล้ว
ไอ้จุกมึงโง่จังวะ เออมึงโคตรโง่เลยจุก
เฮีย เอาดิ
โอ้ยตก
เฮ้ยเฮียเอ็มนายแม่งโคตรเอาไอ้สัตว์แม่งมีสองคนแล้วไอ้เฮียไอ้เฮียเอาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เก็บหมดว่ะเขาจะเก็บหมดว่ะ
เฮ้ย กูจะแย่อะไรสัตว์
เฮ้ย
เกาะไปเยอะไง
มีอะไรขอยึดมั่งดิโอ้ไม่มีอะไรผิดกฎหมาย
เฮียไอ้สัตว์เอาอ่ะ โอ้ยใครเชียงข้าวมันไก่เนื้ออย่างแน่นไอสัตว์เนื้ออย่างแน่นข้าวมันไก่สัตว์เนื้อแน่นจริง เฮ้ยมึงพอเหอะไอสัตว์ เออมันตีง่ายไปไหมวะไอ้เหี้ย M9 เนี่ยมันไม่ควรตีง่ายนะเว้ยมันควรเอากระบองไปแลกนะไอ้สัตว์เนาะ
ลงน้ำแล้วลงน้ำแล้ว
ลงน้ำแล้ว
อะไรวะเนี่ยตำรวจก็ลงน้ำไอ้ที่เสือขับมันขับยังไงลงน้ำมันบอกว่ารถแรงเหี้ยอะไรของมันวะกูงงว่ะน้องไอ้ยมึงงงปะ ไอ้เชี่ยมึงงงปะ คือมันไอ้เชี่ยนั่นมันขับตรงมาจากตรงนู้นอะตรงมาเนี่ยไอ้เชี่ยมันไม่ตรงไปทางอื่นมันเพื่ออะไรวะ งงไหม ไอ้เชี่ยน้ำมันอยู่ตรงนี้โทษเลยนะเว้ยไอ้สัตว์กับทางเนี่ยมันไม่มีทางออกไปทางไหนเลยมัน ง่วงแล้วไอ้เชี่ยง่วงแล้วก็ไม่ง่วงแล้วก็ไม่ควรขับลงน้ำปะวะไอ้สัตว์ตาลายตาลายมึงเห็นน้ำเป็นอะไรอ่ะเป็นถนนเหรอไอ้เหี้ย ง่วงแล้วก็ไม่น่าจะขี่ลงน้ำปะวะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูก็ง่วงเว้ยแต่กูก็ไม่ขี่ลงน้ำปะวะ ไอ้เหี้ยไม่ใช่มันง่วงแล้วกูก็ง่วงเลยเนี่ยตอนเนี้ย ไม่มีภาพ slow ปะวะไอ้สัตว์กูอยากเห็นว่ะ ภาพ slow motion ไหม อันนี้อะไรเนี่ยเว้ยนี้ผมไม่ค่อยชอบผมไม่กินยำว่ะอันนี้ไม่เด็ดอันนี้ไม่เด็ดอันนี้ไม่หิวเลยอ่ะ เออมึงลงรูปไม่หิวเลยยำกับไอ้นี่ใช่ไหมยำปลาปลาแซลมอนปะ แต่ผมไม่ get ว่ะกะเนี้ยผมไม่ชอบกินครับ ผมไม่ชอบกินอันเนี้ย แซลมอนผมก็ไม่ get ว่ะผมไม่ชอบกินผมเคยกินที่เยอรมันเละเป็นขี้เลยแล้วผม คือผมอะ ผมจะบอกให้ผมไปกินซูชิครับซูชิที่หนึ่งผมจะเล่าให้ฟัง ประวัติที่ผมไม่กินแซลมอนทั้งชีวิตนี้และทั้งชีวิตนี้จะไม่แตะแซลมอนอีกตลอดไปครับกับชาตินี้ของผม คือผมไปเยอรมันตอนนั้นผมไปกินเยอรมันใช่ไหมแล้วผมเข้าซุปเปอร์มาร์ทนี่แหละแล้วทีนี้มันมีซูชิแช่แข็ง มีกุ้งมันรวมมิตรอะกล่องรวมมิตรอะซูชิแช่แข็งสักครั้งหนึ่งผมอะอยากลองกินแซลมอนดูเว้ย กินไปปุ๊บเคี้ยวปุ๊บเละเละเละเหมือนขี้อะแล้วรสชาติแม่งโคตรเหี้ยตั้งแต่นั้นผมก็ไม่กินแซลมอนอีกตลอดชีวิตเลยครับ
ต้องไปเข้าบ้านแล้ว
ชิบหายแล้ว
กี่เหรียญตอนนั้นประมาณไม่จำไม่ได้ว่ากี่เหรียญนะจำไม่ได้ประมาณ10 กว่า5เหรียญมั้ง แล้วมันแช่แข็งอ่ะมันเป็นซูชิแช่แข็งอ่ะ แดกที่แบบเละแบบเละเละเละสัสๆอ่ะไม่มีความอร่อยของไอ้นี่เลยอ่ะ และที่เอาง่ายๆว่าแต้วอ่ะแต้วเป็นคนกินที่ชอบกินแซลมอนมากเว้ยแต้วกินไปแต้วคายทิ้งอ้วกอ้วกเหมือนกันอ่ะแล้วผมเป็นครั้งแรกที่ผมกินแซลมอนใช่ไหม กินแซลมอนและแซลมอนมันเป็นที่ไม่อร่อยแล้วมันแบบว่าเป็นรสชาติที่ผมแบบไม่อยากแดกอีกแล้วอ่ะคือจริงๆมันแล้วมันต้องกินแบบว่า กินของที่มันดีๆหน่อยอย่างประเทศไทยได้ลองชิมดูมันอาจจะถูกปากผมก็ได้แต่ว่าประสบการณ์ครั้งนั้นในชีวิตคือแม่ง เอาแซลมอนไม่แดกเลยอ่ะ จียาหน่อยครับ คุณหมอ
ขอหมอมาบ้านธนาคารเพิ่มหน่อยเน็ตคิตตี้เดี๋ยวน้อย
ใช่ใช่ก็ไม่รู้ไงความที่ไม่รู้แล้วเราอยู่ประเทศนอกด้วยเข้าใจไหมมันก็ไม่ค่อยมีร้านซูชิเว้ย แล้วเราอ่ะเป็นความที่เราอยากกินอ่ะอยากกินอยากลองดูสักครั้งในชีวิตอะไรประมาณเนี้ยก็ไม่ได้แดกเลย
ทำไมทำอะไร
เชี่ยมึงเก่งอย่างวะไอ้สัตว์ของจริงเว้ยมันจะทุบกูแล้วกูมามันทุบกูแล้วไอ้สัตว์
ผมไม่มีเรือไม่มีเรือ
เชี่ยกูมาแม่งสายทุบ
กุมารมันล็อกหลบแล้วยิงตุ้มเลย
เชี่ยกูมาแม่งสายทุบด้วยไอ้เฮีย
ไป
โอ้ยสัตว์ เฮ้ยมึงอย่าพูดทุบดิกูยังไม่ได้เล่นเลย
เพิ่งฟื้นมาเพิ่งฟื้นมา
เฮ้ยกูยังไม่ได้เล่นเลยกูเพิ่งฟื้นอ่ะมึงใจเย็นดิจะทุบอย่างเดียวไม่ได้นะ ไม่ใส่เกาะเปลืองเดี๋ยวก็ตายครับเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็ตาย
ลุงเลยโดนลุงโดนทุบ
ล่วง
ปาดไปดิสัตว์ปาดปืน ไอพีคไปปาดปืน
กุมารยังอยู่อีก
ไอ้เคียนี่มันสายทุบมันทุบไม่ทันหรอกไปเอามาดิกูมาน่ะไปเอามาดิเอากูมาเนี่ยกูมาดิมาดิ เคียนี่แม่งปาดปืนสายทุบด้วยมันทุบกูหมาดิ
ทุบแล้วทุบแล้ว
อุ้ย
ทุบแล้ว
โอ้โหโอ้โห
เอาดิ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 มึงเก่งเหรอไอ้สัตว์มาดิ มาดินักเรียนตำรวจเราวิ่งหนีเอาวิ่งวิ่งวิ่งโกยดิโยมขึ้นรถมันรอขึ้นรถมันรอขึ้นรถมัน เฮ้ยมึงขึ้นหัวลากเหรอขึ้นหัวลากเหรอพี่โนโกรธนะขึ้นหัวลาก
นะเว้ย
ดูผิดคนแล้ว
ไอ้สัตว์มึงขึ้นหัวลากมึงโดนนะนักเรียนตำรวจนะบัตรปืนไอ้สัตว์ ตำรวจอยู่ด้านหลังอีกด้านหลังอีกด้านหลังเยอะ ของซ่อมบ้าไอ้สัตว์ เชี่ยบัตรอะไรเนี่ยบัตรว่าเข้าพักโรงแรมกูขอได้ปะวะ เข้าพักโรงแรมกูขอได้ปะเนี่ยไอ้สัตว์ ขอเปละกันเปผู้ป่วยกุมาร ถ้าไอ้เคี้ยดีได้มีดไปอย่างแสบเลยนะไอ้สัตว์ ฉีดยาหน่อยครับไปช่วยตำรวจได้เลยครับผมฉีดยาหน่อยครับบอลจบแล้วครับผมฉีดยาหน่อยครับ
ฉีดยาหน่อย
M9
เดี๋ยวขอชุบก่อนไอ้นี่ไอ้เม็ดคิดน้อย เม็ดคิดน้อยเม็ดคิดน้อย
ไอ้เชี่ยกุมารแม่งโคตรแสบเลยนะไอ้สัตว์ถ้ามี M9 นี่เหี้ยจัดเลยนะสำหรับมันนะ ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงไอ้เชี่ยข้าวเหนียวมะม่วงยังเด็ดเลยตี
โอ้โหก็นอนอยู่หน้าแดกจัดวันนี้คิดว่ากูจะได้กินอยู่แล้วแต่ไม่ได้กินข้าวเหนียวเย็นเกิน
ไอ้เชี่ย ทำไมมันหันหน้าแดกขนาดนั้นวะ
มันหันได้อย่างเงี้ยว่าหันก็หันว่าหันให้ได้นะ หันได้หันได้
แร่น้ำขาวๆนั่นคืออะไรวะกะทิเหรอ
น้ำกะทิไง
กูภาพจำกูไม่เคยน้ำกะทิอะกูมีแต่ ไอ้นี่อะเด็กมึงจำได้ป่ะไอ้หนังเรื่องนั้นอะไอ้เหี้ยที่มันเอาไปใส่ข้าวเหนียวมะม่วงอะเคยดูปะ มึงเคยดูปะเรื่องที่อะไรกูจำไม่ได้แต่ว่ามันติดอยู่ในหัวเลยอะไอ้เหี้ย ไม่ชักว่าวไปใส่ถุงไอ้สัตว์แล้วแม่งเอาไปจิ้มกับไอ้เนี่ยกูจำได้ไอ้เหี้ยเรื่องเหี้ยอะไรไม่รู้อะ
ไม่รู้
เรื่องเหี้ยอะไรจำไม่ได้ว่ะเหี้ยมันนานมาก
ลุงโรคจิตลุงโรคจิต
เออนักเรียนอะจำไม่ได้ เออ Theกิ๊ก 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 Theกิ๊กว่า Theกิ๊กอ่ะน่าจะ Theกิ๊กเออ Theกิ๊ก The กิ๊ก
หมูแล้วมันหมู มันเจาะรูเนื้อหมู
ใช่เหรอ
มันหมูมาก
เอาเหรอ
มันเจาะ
ไม่ใช่มันข้าวเหนียวหรือเปล่ามันข้าวเหนียวข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงกูจำได้ตอนที่มัน
ข้าวเหนียวมะม่วงก็มีเหมือนกัน
ข้าวเหนียวมะม่วงใช่เออ
หมูก็มีหมู
รู้แล้วรู้แล้วไอ้หนังเกาหลี
หนังไทยพี่หนังไทย
หนังไทยเหรอ
หรือหนังอะไรไม่ได้จำไม่ได้แต่จำได้ไอ้เหี้ยว่าเป็นข้าวเหนียวมะม่วง
ที่ข้าวเหนียวมะม่วงแล้วเอาน้ำ
เดี๋ยวนึกออกแล้ว
โรคจิตลุงโรคจิต
หมูก็มีหมูหมักอะหมูหมักน้ำข้น
รับไม่ได้ครับรับไม่ได้โอ้ย รับไม่ได้ครับรับไม่ได้
มึงกับตัวดีเลยตีสัตว์
โอ้ลุงกับตัวดีเลยโอ้ไม่เคยเลยล่ะ โอ้ให้พูด
นะครับ
ไอ้พวกนั้นไปนอนยังอ่ะไอ้พวกนครบาลไปนอนยังวะ โอ้ยตีตกเลย
โอ้ยเนี่ย
แต่ไอ้เซิร์ฟยังอุ้มอยู่เลยนะ
แล้วมันมีเรื่องนึงเว้ยเอาไปทอดไข่สัตว์ หนังเกาหลีเอาไปทอดไข่เออเกาหลีเอาไปทอดไข่
นครบาลมา
ไหน
หน้าบ้าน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 
เอาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
มันมากับผมคนเดียว ขึ้นรถมากับผม หนูขอเติมรถแป๊บนึงครับ
ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ
เอาดิต่อยต่อยต่อยแล้วกูต่อยไม่หยุดอดิต่อยกันเองต่อยเอง
มึงลงไปทำไม โอ้โห
โอ้ยตำรวจช่วยด้วยตำรวจโว้ย ไอ้เหี้ยตำรวจขับหนี ตำรวจหนี
อะไรไอ้โค้ดไอ้สัตว์หนีไปไหนไอ้หนู แล้วหนีไปไหนมึงลงน้ำเหรอ เหี้ยโชคดีไปกูไม่มีสนับ
แล้วล่วงอีกแล้ว
ไอ้แหลมด้วยอีกแล้วไอ้เหี้ยกูเกลียด
เกาะไม่เกลี้ยงแล้วเกาะไม่มีแล้ว
ไอ้แหลมด้วยแล้ว
ไม่ทำอะไรวะ
หมด
เฮ้ยมันมีอาวุธป้ายนั่นน่ะมีอาวุธป้าย
เฮ้ยคันสีชมพูมาลุง
เฮ้ยกันหนีมูมากันหนีมูมากันหนีมูมา
เอามาเอามาเอามา
มา
โคตรแรงเลยคันนั้นอ่ะนี่
ใครคนฆ่ามันวะดูดิ ใครคนฆ่ามันวะ เออ
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย อาวุธก็ไม่มี
ไม่มีตำรวจไม่มีอะไรหรอก
เจ้าตำรวจไม่เหนื่อยเหรอวะไอสัตว์วันเนี้ย
กูเหนื่อยแล้วนะ
กูยังเหนื่อยเลยเฮียตำรวจไม่เหนื่อยวะไอสัตว์
ตำรวจมันคลั่งไปแล้วมันคือกระบวนการปิด
ไม่มันบ้า M9 ไปแล้วไอ้เฮีย M9 แม่งครอบงำไอ้สัตว์
หิวเลือด
มันไอ้เฮีย
มันยืนสาวผมอยู่บนสะพานอะเมื่อกี้ มันไม่มีอาวุธอะ
เอาเดถ้ามึงไม่พักกูก็ไม่พักอ่ะเอาเดไอ้เหี้ย
ไอ้มีสบู่บ้างครับ
ตู้เลยในตู้
มันยืนสาวมึงไงเนี่ย
เออยืนสาวกูกับไอ้คนชื่ออะไรนะที่ถือไม้พูไอ้เสวาย ยืนสาวกูอยู่สองคน โคตรมึน
แต่พวกมันยังอยู่ไอ้เหี้ยมันขับรถอยู่ต้องออกไปล่ามัน ออกไปล่ามันดิแจ็คไอ้แจ็คอยู่ไหนออกไปล่ามันดิแจ็ค
แจ็คอาบน้ำ
เหี้ยสนับ
ไอ้เซิร์ฟไม่กลับมาสักทีวะเนี่ยไอ้เซิร์ฟเนี่ย
อุ้มอยู่ไง เออแต่ตำรวจมันอยู่นี่ป่าวะเออตำรวจมันไม่ได้ไปไหนเลยเว้ยเฮียอยู่แต่
เออ โอ้โหมันก็อยู่เนี่ยดูดิ
มันกลับไม่ได้
จะกลับหรือกลับไม่ก็
อยากโดนใบเหลืองอะครับ โอ้ยไม่ให้ใบเหลืองหน่อยอ่ะอยากได้ใบเหลืองอ่ะ
ทุบพี่
เฮ้ยทุบเคียอะไรกูยังไม่ได้ทำเคียอะไรเลย
มันมีศพ
เฮ้ยกูยังไม่ได้ทำเคียอะไรเลย
ช่วยนะช่วยนะ
โอ้ยได้ดิก็ได้ดิ
พอดีมีศพในบ้านนะครับ
ระวังออกข้างนอกมา
ทำไมถึงต้องฆ่าแก
ใครเราขนาดนั้นนะเออคุยกันดีๆไม่ได้ยังไงฮะ
คุยกันดีๆไม่ได้ไงอ่ะโอ้แม่งบ้าแล้ว
จริงจริงโอ้ยเอ็มนายครอบงำ
โอ้ยเฮียเอ็มนายครอบงำไอ้สัตว์
มันครอบงำแล้วอ่ะโอ้ยไม่เกี่ยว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 ยกมืออยู่นี่ไง
โอ้ยช่วยกูหน่อยกูโดนเจียบโอ้ย
ตัวอยู่แป๊บนึง
บอยตีฟรีสัตว์ เอาดิ
ตายแล้วสกอตตายแล้วเดี๋ยวจุ
โอ้ยเชี่ยไปยิงโดนมืออีกไอ้สัตว์
กินเอ็มร้อยกินเอ็มร้อย
ชิกุมารแม่ง
โทษทีน้อง
แต่เอ้าไม่เกี่ยว
sorry
ไอ้เหี้ยกู
ไอ้คน
โอ้ย ไปแล้ว
เหี้ยสัตว์ใจไว้สัตว์
ฟาดไปหยุดแล้วกูฟาดไปหยุดตายอย่างวะเนี่ย
โอ้ยกูนอนแล้ว
ไม่รู้
โอ้ย มึงตีเพื่อนมึงด้วยน่ะ
มีระเบิดไหมครับมีระเบิดไหม เข้าบ้าน
กูไม่รู้
เหี้ยกุมารแม่ง
กูไม่รู้
ไอ้เหี้ยกุมารแม่งโคตรเอาไอ้เหี้ยทุบไม่สนโลกจริงๆอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่มีเปย์พี่พิงมีเปย์ปะ
ปากไอ้ตียังสู้ไอ้เหี้ยกุมารไม่ได้กูบอก
นายแทงกูล้วนๆเลย
ไม่เปย์คนไม่เปย์ปะคนไม่เปย์ปะ
เยอะเดี๋ยวผมจัดการ
ห่อนักเก็ตแล้ว
ปากไอ้เหี้ยตียังสู้ไอ้กุมารไม่ได้ผมบอกเลยสัตว์
ยังมีอุ้มอยู่เลย
เอาเดี๋ยวห่อตำรวจแล้วกัน
เหี้ยตำรวจแม่งข้างไอ้สัตว์
ยังไม่เห็นนะ ขอโทษ
ตำรวจก่อนเนาะ
เออ
มัน
ตำรวจแม่งข้างไปแล้ว
เหลือ JK แล้วมันพอมันก็ได้ปะ
เหลือยะในคนหนึ่งอ่ะ
อ๋อแยกย้ายแยกย้าย
ที่หอตำรวจเอาตำรวจก่อน
แยกกันแยกกันแยกกันเด้เสมอ
ไอ้ตำรวจมันข้างไปแล้วไอ้สัตว์
ตำรวจ
ไอ้เหี้ยตอนเด็กมึงคึกจังวะ
ครับมันเหลือทั้งคู่อะ
ตำรวจไง
ก็แยกย้ายกันไป
ชุบไปเลยแล้วก็แยก
งั้นเดี๋ยวไปชุบจันทร์อังคาร
6 โมงแล้วเมืองตำรวจ
นี้
แยกชุบเลยครับมันเหลือในบ้านเหลือมาดีคนหนึ่งอะ
ใช่
ฉีดเลย เนี่ยชุบลุงก่อนก็ได้เนี่ย ข้างๆพี่เนี่ย
ขอบคุณมากน้ำแข็ง
ชุบลุงหน่อยครับ
ไอ้สัตว์นรกไม่รู้เรื่องเลยกูยืนอยู่เฉยๆบอกกูควักอะไรไม่ใช่กูควักอะไรให้ตามหายสัตว์นรกควักสตีนเนี่ยกูยืนให้มันตี3 ทีอ่ะ อ้าวมึงหลอนอะไรตาม อ้าวมึงบ้าปะเนี่ย
กระเป๋าอะไร
เหี้ยนี่ อย่าบ้ามากนะไอ้เวนจะโดนสตีน
เหี้ยนี่ทุบไงตี
จุกฉีดยาไหมครับ
ทุบสตีนไม่มันทุบไม่ดูโอ้ยยืนนิ่งๆโอ้ยยกมือมันทุบไม่หยุด
จริงผู้ดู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 โอ้ยอาตีคว้าสนับอ่ะ
เตะ สนับสตีนเนี่ยสนับกูเตะต่อยมึงไหม
เหี้ยบินเลยครับ
มึงเสียสตีนอะไร
เลข192พี่เม้งคืนมาพี่เม้งอยู่ไหน
เฮ้ยกูมามึงทำดีกูชอบไอ้เหี้ยกูชอบไอ้สัตว์กูอยากฮาเลยไอ้เหี้ยช็อตตะกี้เนี่ยไอ้เหี้ย
กระเป๋าอะไรครับ
กูยืน
วางศพตำรวจวางศพตำรวจ
ใส่บินเลยก็ได้ชุบอย่างเดียว
ใส่บินเลยครับ
โอเคครับ
ตบหนึ่งอีกตบหนึ่งหมอ
พอก่อนพอก่อนพอก่อน
หน้าอะไร สัตว์นรกนั่นน่ะหน้า ง่ะ มันตายเจ็ดชั่วโคตร เชี่ยนี่คนสตีนแบบกวนสตีนอ่ะคือเหมือนคนหลุดอ่ะเชี่ยเนี่ย เหมือนหลอด
เฮ้ยปล่อยเขาไปไม่มีอะไรปล่อยไปเอาอุ้มเลยกูบาไปเหรอ
ไอ้สัตว์นรก
ปล่อยไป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 
กูยืนเฉยไม่ทีนั่นแหละ
กูเห็น
จุกพี่แม็กอยู่ไหน
กูเห็นได้ยัง
รู้ไหมเนี่ย
ไปเอามาไปเอาศพมา เหี้ยกูเหนื่อยแล้วไอ้สัตว์ตำรวจแม่งโคตรคึกเลยเหี้ยมันคึก
กูก็ตายอยู่ข้างๆมึงจะไปรู้ไหมเนี่ย
กูยอมไม่ได้วะไอ้เหี้ยตำรวจอ่ะไอ้สัตว์ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
กูยืนบอกกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยว
กูบอกไม่เกี่ยวไม่ตียับเลย
ไอ้ตีกูเห็นจริงไอ้เหี้ยช็อตตะกี้เนี่ยไอ้สัตว์กูเห็นคือมึงยกมือไอ้เหี้ยกูมันไม่วิ่งไปตีแบบไม่สนโลกจริงๆไอ้สัตว์
แล้วมันวิ่งมาตีกูพลิกอีกอ่ะกูนี่แบบ โอ้โห ไม่อย่างบ้า
ไอ้เหี้ยกระบอกมันครอบกำไอ้สัตว์
หรือว่ายกมือแปลว่าขอกระสุน
ไม่มึงไม่รู้จักฉายามันเหรอไอ้สัตว์กูมาทุบไม่สนโลกไอ้เหี้ย
แล้วกูทุบแล้วกูทุบอีกแล้วกูทุบไม่สนโลก
แล้วมันโดนกูพิงกับใครลุกเช็ค
พี่โนขอศพพี่แม็กขึ้นหน่อย
กู อย่างลั่นอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราอยู่ไหน
แล้วศพพี่เม้งอยู่ไหนอะยังไม่รู้ไหมเนี่ย
ศพไอ้นครบาลในห้องน้ำ
เม้งหาย
ผบหายเกี่ยว
ผบหายไปไหนวะไปให้ช่วยหาดิสัตว์ไปหาดิผบ
เดินเอาไปซ่อนพุ่มก็ลง
จะได้เวลาไปนอนแล้วเนี่ย
ก็นะ
อยู่ไหนวะ
กูผมเอาไปซ่อนอ่ะ
ไอ้โจ๊กไอ้โจ๊กไอ้โจ๊ก
ต้อง19ว่าพี่พิงไง
ไปให้กูไปพักผ่อนแล้วไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วสัตว์6 โมงแล้วเจอกันพี่โนเดี๋ยวผมรอพี่ผมรอ
โอเค
พี่ผมรอเดี๋ยวผมไปเนี่ย
เฮ้ยหรือว่า stream รอดีวะพี่นอนยังไง
ยัง
อะไรทำไหมล่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ศพนครบาล
เฮ้ยนอนดีกว่าผมไปดูหนังไอ้นี่มันมีใน Netflix มาไอ้เนี่ยไอ้การ์ตูนไอ้สไปไอ้อะไรวะไอ้
อ่า
สไปโนอะสไปโนอะอะไรสไปโนอะไอ้ตัวกลมๆแล้วมันเด้งดึง
ค่อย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 
ไอ้ตัวกลมๆนี่อะไรวะมันเรียกว่าอะไรวะ ไอ้เชี่ยมันชื่อเลียวม้า มันเพิ่งมา
Bury them toes, carry them close. I was never one to care about mementos. I was like froze, now I'm on fire. Give me that smoke, but I can't get high. We do the most, here to inspire. Doing what I'm supposed, but I can't get tired. Run for your life, every night. See in the dark, blind by the light. I got the spark, I got the pipes, all of my arts coming to life.